วัดโฝวกวงซัน ได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยในประเทศไทย ด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นงดงามแบบจีน และบรรยากาศภายในวัดที่ราวกับยกวัดจากประเทศไต้หวันมาไว้ที่เมืองไทย ไม่ว่าจะมองไปมุมใดก็เต็มไปด้วยความประณีตงดงาม จนเกือบลืมไปว่าเรากำลังอยู่กันที่เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครค่ะ วัดโฝวกวงซัน หรือสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน ตั้งอยู่ที่ถนนคูบอน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้เป็นวัดสาขาของวัดจากไต้หวัน ที่ได้รับการออกแบบตามรายละเอียดของสถาปัตยกรรมต้นแบบทุกประการ มีทั้งความงดงาม ยิ่งใหญ่ และชวนให้เกิดความรู้สึกสงบเลื่อมใส ในขณะเดียวกันทันทีที่ก้าวเข้าไปในวัด โดยวัดโฝวกวงซัน ณ เมืองเกาสง ประเทศไต้หวัน ซึ่งเป็นวัดพุทธขนาดใหญ่แห่งแรกในไต้หวัน ก่อตั้งขึ้นภายใต้การนำของพระคุณเจ้า พระเถระซิงหวิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลายไปทั่วโลก โดยได้ขยายการพัฒนาไปสู่ประเทศต่างๆ ผ่านวัดสาขากว่า สองร้อย แห่งทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ภายในวัดโฝวกวงซันที่เขตคลองสามวาแห่งนี้ มีอาณาบริเวณกว้างขวาง อาคารทั้งหมดถูกออกแบบด้วยศิลปะแบบจีน วางผังเป็นสี่เหลี่ยม มีทางเดินหินอ่อนไปจนถึงตัวบันไดเข้าสู่ตัววิหารกลาง ประดับตกแต่งอย่างสวยงามอลังการด้วยหินขัด หินแกะสลัก ไม้แกะสลักพระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก ส่วนบริเวณด้านหน้ามีกำแพงหินแกะสลักลวดลายมังกรที่อ่อนช้อยงดงาม อาคารส่วนต่างๆของวัดโฝกวงซัน ประกอบไปด้วย วิหารกลาง วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ วิหารพระกสิติคัน วิหารพระศากยมุนี เจดีย์พุทธรังสี ห้องวิปัสสนา หอฉัน ห้องเรียนพุทธศาสนา ห้องประชุม เรือนรับรอง กุฏิ ห้องสมุด หอระฆัง และหอกลอง ทุกรายละเอียดของวัด ล้วนประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามวิจิตร สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ที่เดินเยี่ยมชม โดยนอกจากภายในห้องต่างๆ และบริเวณโดยรอบของวัด จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างให้ผู้ที่มาได้ชมและสักการะกันแล้ว ที่นี่ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมอีกด้วย และหนึ่งในจุดสำคัญภายในวัดโฝกวงซันก็คือ วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นอาคารที่ประดิษฐานพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีทองงามสง่า สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล และถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดแห่งนี้ บริเวณนอกอาคารมีรูปปั้นเทพเจ้าของจีนประดับอยู่รอบๆ บรรยากาศก็ร่มรื่น ส่วนภายในวิหารมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมทั้งสี่ปาง ประดิษฐานอยู่ตรงกลาง ได้แก่ ปางประธานบุตร ปางประธานพร ปางประธานทรัพย์ และปางประธานโชคลาภ ผู้ที่มาเที่ยววัดแห่งนี้ ก็ต้องไม่พลาดที่จะมากราบสักการะขอพรเพื่อให้สมความปรารถนานะคะ ส่วนด้านในวิหารกลาง เป็นที่ประดิษฐานองค์พระสามองค์ เปรียบเสมือนเป็นองค์พระประธานของวิหารแห่งนี้ ริมผนังโดยรอบมีช่องขนาดต่างๆประดับเรียงรายด้วยองค์พระจำนวนมากมาย หลากหลายขนาด และเมื่อเดินชมรอบวิหาร จะพบกับวิหารพระกสิติคัน และวิหารพระศากยมุนี ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังค่ะ วัดโฝกวงซัน เปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และปิดวันจันทร์ ลองหาโอกาสแวะไปเยี่ยมชมวัดแห่งนี้สักครั้ง แล้วจะรู้ว่าไม่ต้องไปไกลถึงไต้หวัน ก็ได้บรรยากาศเดียวกันเลยค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และ Website ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ